ปฏิวัติระบบการจัดฟันในรูปแบบใหม่ จากการออกแบบเครื่องมือจัดฟันที่ผสมผสานการทำงานแบบ Active Passive เครื่องมือจัดฟันในระบบ Dual Ligating System ของบริษัท Advanced Orthodontic System ถูกออกแบบและพัฒนามาให้มีความโดดเด่น ทั้งในแง่ของรูปร่างและการใช้งาน ด้วยรูปทรงที่รองรับการรัดยางโอริงแบบ 2 ชั้น ทันตแพทย์สามารถรัดยางโอริงในแบบ Passive เพื่อให้การเคลื่อนฟันเป็นไปได้อย่างรวดเร็ว หรือรัดยางโอริงในแบบ Active เพื่อปรับตำแหน่งของฟันให้ได้มุมองศาที่ถูกต้อง เพื่อรอยยิ้มที่สวยงามอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อเริ่มทำการจัดฟัน ทันตแพทย์จะทำการตรวจวินิจฉัยสภาพภายในช่องปากของคนไข้ เพื่อวางแผนการรักษา กรณีที่คนไข้ไม่มีความจำเป็นต้องถอนฟัน ทันตแพทย์จะสามารถเริ่มทำการติดเครื่องมือจัดฟัน และใส่ลวดจัดฟันของ AOSC ได้ทันที ในขั้นตอนที่ 1 หรือเรียกว่า Leveling Step ทันตแพทย์จะทำการรัดยางโอริงที่ปีกชั้นนอกของ AOSC Bracket เรียกว่าการรัดแบบ Passive ซึ่งการรัดยางในรูปแบบนี้จะช่วยลดแรงฝืดหรือแรงเสียดทานขณะเคลื่อนฟัน ทำให้ฟันถูกเรียงในตำแหน่งที่เหมาะสมได้อย่างรวดเร็ว หลังจากที่การเรียงตัวของฟันทั้งปากดีขึ้น ทันตแพทย์จะรัดยางโอริงที่ปีกชั้นในของ AOSC Bracket ซึ่งเป็นการรัดแบบ Active ทำให้มีแรงไปปรับมุมองศาของฟันแต่ละซี่ให้ถูกต้องและสวยงามดูเป็นธรรมชาติ โดยเรียกขั้นตอนนี้ว่า Finishing Step ในกรณีที่คนไข้มีพื้นที่กระดูกขากรรไกรไม่เพียงพอ ทันตแพทย์จะทำการถอนฟันบางซี่ออก เพื่อให้มีพื้นที่เพียงพอสำหรับการเคลื่อนฟัน ในขั้นตอน Leveling คนไข้จะได้รับการติด AOSC Bracket และใส่ลวดจัดฟันของ AOSC ทันตแพทย์จะรัดยางโอริงแบบ Passive จนฟันมีการเรียงตัวในแนวที่ถูกต้อง และได้มุมที่สวยงาม หลังจากนั้นทันตแพทย์จะทำการดึงฟันหน้าไปชิดฟันหลัง เพื่อแก้ไขฟันหน้าที่ยื่น และทำการปิดช่องว่างที่เหลือ ซึ่งขั้นตอนนี้เรียกว่า retraction step ทันตแพทย์จะรัดยางโอริงแบบ Active ที่ฟันหน้า และรัดแบบ Passive ที่ฟันหลัง ด้วยการทำงานผสมผสานกันของการรัดยางแบบ Active และ Passive จะช่วยให้ทันตแพทย์สามารถควบคุมตำแหน่งและองศาของฟันหน้า และเคลื่อนฟันไปด้านหลังได้อย่างรวดเร็ว เมื่อช่องว่างที่เกิดจากการถอนฟันปิดลงอย่างสมบูรณ์ ในขั้นตอนสุดท้าย หรือ finishing step ทันตแพทย์จะทำการรัดยางแบบ Active เพื่อให้ฟันทุกซี่ได้ตำแหน่งและมุมองศาที่สวยงามที่สุด จากการออกแบบเครื่องมือจัดฟันและลวดจัดฟันของ AOSC ที่คำนึงถึงความต้องการของทันตแพทย์และคนไข้ทำให้มั่นใจได้ในการทำงานและประสิทธิภาพของอุปกรณ์การจัดฟันของ AOSC ที่ตอบโจทย์ความต้องการของทันตแพทย์และคนไข้ได้อย่างแท้จริง สัมผัสนวัตกรรมการจัดฟันรูปแบบใหม่ได้แล้ววันนี้